สวัสดีครับ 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 ขอบคุณพระเจ้าครับ เราเข้ามานมัสการด้วยกันในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าไหมครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่เราได้เข้ามาสรรเสริญพระเจ้า ที่เราได้มีเช้าที่สดใสนะครับ เราได้มี เอ่อเรี่ยวแรง มีกำลัง มีลมหายใจได้เข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน แล้วก็ในเช้าวันนี้ผมอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับ ที่ เอ่อใน มีพระธรรมพระธรรมหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสเฝ้าเดี่ยว แล้วก็ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ ในพระธรรมอพยพ นะครับ บทที่ สิบสี่ ครับ ข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่ เนาะ เป็นเหตุการณ์ที่ คนอิสราเอลเนี่ยออกจากอียิปต์เนาะ หลังจากที่พระเจ้าช่วยเขาผ่านออกมานะครับ แต่ปรากฏว่าเขาก็เผชิญกับทะเลแดงที่ไม่สามารถข้ามไปได้ ในขณะเดียวกันข้างหลัง ก็มีกองทัพอียิปต์นะครับ ที่ที่ตามมาเพื่อจะตามคนกลับเข้าไปให้กลับไปเป็นทาสนะครับ แล้วก็ ภาพที่เกิดขึ้นมันก็เหมือนกับฝั่งหนึ่งเป็นทะเลที่ข้ามไปไม่ได้เนาะ อีกฝั่งหนึ่งเป็น กองทัพที่น่ากลัวเหลือเกินนะครับ แต่ว่า ในในสิ่งเหล่านั้นโมเสสก็กล่าวกับพี่น้องของคนอิสราเอลนะครับ ว่าอย่ากลัวเลย จงยืนนิ่งอยู่ คอยดูความรอดจากพระยาเวห์ ซึ่งทรงทำเพื่อพวกท่านในวันนี้ เพราะคนอียิปต์ที่เห็นในวันนี้ พวกท่านจะไม่ได้เห็นอีกตลอดไป เพราะพระยาเวห์จะทรงรบแทนท่านทั้งหลาย พวกท่าน จงสงบอยู่เถิด เป็นภาพของการที่ เราได้เห็นถึงการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ อยากให้เช้าวันนี้พี่น้องเรามีโอกาสที่จะใคร่ครวญถึงประสบการณ์ชีวิตของเราด้วยกันในการนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ การช่วยเหลือจากพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ นำพาเราทั้ง ความรอดนะครับ เป็นเกราะกำบังให้กับเราในเหตุการณ์ต่างๆเนาะ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าใน แค่เราเอ่ยนามพระเยซูเนี่ยเราก็รู้สึกได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่นะครับ พระองค์เป็นเหมือนป้อมปราการที่ ที่เราร้องขึ้นด้วยคำสรรเสริญนะครับ และฤทธิ์อำนาจของพระเยซูก็เทลงมาในชีวิตของเรา เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันที่ประชุมเรายืนขึ้นด้วยกันดีไหมครับ จะไม่มีสิ่งใดน่ากลัวไปกว่าการนมัสการ น่ากลัวไปกว่าความบาป น่ากลัวไปกว่า การที่เราจะตกอยู่ในความบาป พระเยซูจะทรงยกชูเราขึ้น เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ องค์พระวิญญาณ เปี่ยมด้วยฤทธา ทรงครอบครองและอยู่ท่ามกลางเรา องค์จอมโยธา สิ่งแห่งยูดาห์ เราประกาศใช้ในนามพระองค์ในพระนามพระเยซูเราขอสั่ง ทำลายอำนาจของความมืด ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู องค์พระวิญญาณ เปี่ยมด้วยฤทธา ทรงครอบครองและอยู่ท่ามกลางเรา องค์จอมโยธา สิ่งแห่งยูดาห์ เราประกาศใช้ในนามพระองค์ในพระนามพระเยซูเราขอสั่ง ทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู ในพระนามพระเยซูเราขอสั่ง ทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูเราขอสั่ง ทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยค สรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู เราประกาศชัย เราประกาศชัยในนามเยซู เราประกาศชัยในนามเยซู เราประกาศชัย เราประกาศชัยในนามเยซู พระเจ้าทรงเป็นความรอดเป็นความสว่างและเป็นชีวิตให้กับเราเราไม่ต้องกลัวสิ่งใดเพราะพระองค์ทรงเป็นเกราะป้องกันให้กับเรา พระเจ้าเป็นความรอดเป็นแสงส่องสว่างข้าจะต้องกลัวสิ่งใด พระเจ้าเป็นความรอดเป็นแสงส่องสว่างข้าจะต้องกลัวสิ่งใดโอ้โอ้ โอ้ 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 พระเจ้าเป็นกำลังเป็นประการเข้มแข็งข้าจะต้องกลัวสิ่งใด พระเจ้าเป็นกำลังเป็นประการเข้มแข็งข้าจะต้องกลัวสิ่งใดโอ้ โอ้ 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 เพราะพระองค์จะซ่อนข้าไว้ในพระพราในเวลาสงครามและข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของพระองค์ โอ้ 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 พระเจ้าทรงช่วยเหลือในเวลาทนทุกข์ข้าจะต้องกลัวสิ่งใด พระเจ้าทรงช่วยเหลือในเวลาทนทุกข์ข้าจะต้องกลัวสิ่งใดโอ้ โอ้ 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 โอ้พระองค์จะซ่อนข้าไว้ในพระพราในเวลาสงครามและข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของพระองค์ โอ้ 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 ทรงฤทธา ทรงฤทธา เหนือศัตรูข้า ข้าจะโห่ร้องด้วยชัยชนะ โอ้ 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 พระองค์จะสอนข้าไว้ในพระครามในเวลาสงคราม และข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของพระองค์เพราะพระองค์จะสอนข้าไว้ในพระครามในเวลาสงครามและข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของพระองค์ โอ้ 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 และไม่ใช่โดยฤทธิ์ และไม่ใช่โดยเรี่ยวแรง แต่โดยพระวิญญาณขององค์พระเจ้า และไม่ใช่โดยฤทธิ์ และไม่ใช่โดยเรี่ยวแรง แต่โดยพระวิญญาณขององค์พระเจ้า โอ้ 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 ในอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อสิบ อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา ข้อสิบสามบอกว่าเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เราฉวยมือขวาของเจ้าไว้ คือเราพูดกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลย เราเองจะช่วยเจ้า ให้เรายกเสียงของเราขึ้นนะครับและผู้ใดที่เอ่ยนามพระเยซูก็ได้รับกำลังและพระพรอย่างมากมาย แม้ว่าเราอาจจะไม่มีเป็นคำพูดแต่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน เราจะยกเสียงของเราให้จิตใจของเรา มอบให้กับพระเยซู โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 พระองค์จะซ่อนข้าไว้ในพระพราในเวลาสงคราม และข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของพระองค์เพราะพระองค์เพราะพระองค์จะซ่อนข้าไว้ในพระพราในเวลาสงคราม และข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของพระองค์ โอ้โอ้ โอ้ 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 พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เหนือกว่าทุกๆปัญหาในชีวิตของเราสรรเสริญพระองค์ ที่ประชุมนั่งลงได้นะครับ จากพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อสิบที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ ใน บทความนี้นะครับก็ได้มีบทความที่พูดถึงพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับว่าคำว่าอย่ากลัวเลยของที่พระเจ้าบอกนะครับไม่ใช่แค่ พระเจ้าใช้เป็นคำพูดในการบอกกับเราว่าอย่ากลัวปัญหา หรือว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามานะครับ แต่เป็นคำว่าอย่ากลัวเลยเพราะพระเจ้าอยู่กับเราอย่ากลัวเลยเพราะพระเจ้าผ่าน สิ่งเหล่านั้นมาหมดแล้วทั้งความเจ็บปวด ทั้ง การทนทุกข์ต่างๆพระองค์ผ่านมันมาแล้วและพระองค์ทรงอยู่ ด้วยกันกับเราในช่วงเวลาที่เรากำลังจะเผชิญหรือช่วงเวลาที่เราเผชิญอยู่นะครับ ในบทความนี้ให้ภาพเหมือนกับเด็กน้อยที่ข้ามถนนนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาข้ามคนเดียวก็จะมีความกลัวและความไม่มั่นใจ แต่เมื่อไหร่ที่มีผู้ใหญ่ มาจูงมือเด็กน้อยคนนั้นข้ามถนนนะ เขาก็จะไม่กลัวอีกเลยเพราะเขารู้ว่า พ่อหรือแม่หรือผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ย สามารถปกป้องเขาได้นะครับ เป็นภาพที่ พระเยซูไม่ได้ตะโกนบอกอย่างเดียวว่าอย่ากลัวเลยแล้วปล่อยให้เราไปเผชิญหน้าแต่พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราและจับมือเราไว้ เราขอฝาก ความรักในชีวิตของเราเหมือนกับเด็กน้อยที่ฝากมือนั้นเชื่อมั่นในพระเยซูคริสต์ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้าผจญทุกสิ่ง ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริ กำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ แม้ว่าเราจะเผชิญศัตรูหมู่มาร เราก็จะกราบนมัสการนะ เราอยากจะสรรเสริญพระนามของพระองค์ เราอยากจะขอบคุณ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราอยากจะอยู่ในความรักของพระองค์นิรันดร์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ประทานทั้งความรอด ประทานเกราะกำบัง ทรงช่วยเหลือ ในวันที่ทุกข์ยาก ทรงชื่นชมยินดีกับเรา ในวันที่เราชื่นชมยินดี ความรักของพระองค์ อยู่กับเราให้เรามีกำลัง ใหม่ในทุกๆวันให้เรามีกำลังในการเผชิญ ในวันนี้ในวันพรุ่งนี้ เพราะพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเรา ความกลัวเหล่านั้นก็หายไป องค์ พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์และทรงใหญ่ยิ่ง ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์การสรรเสริญ เป็นความชื่นบานนิ รันดร์ ชัย ในพระองค์เราจึงมีชัยตลอดเป็นนิจ ทรงช่วยเราเผชิญศัตรูหมู่มาร เรากราบนมัสการ เรายกเสียงของเราขึ้นด้วยกันสรรเสริญ เราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์ และอยากจะขอบพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่เราจะวางใจในความรักไม่โรยรา เพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกา สืบไป ใช่แล้วอาเมนพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ องค์
พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์และทรงใหญ่ยิ่ง
เจ้าผู้ทรงพระชนม์
ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์การสรรเสริญ เป็นความชื่นบานนิรันดร์ ในพระองค์เราจึงมีชัยตลอดเป็นนิจ ทรงช่วยเราเผชิญศัตรู เรากราบนมัสการ
เราจึงอยากสรรเสริญ เราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์ และอยากจะขอบพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่เราจะวางใจในความรักไม่โรยรา เพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกา สืบไป เราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์ และอยากจะขอบพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่เราจะวางใจในความรักไม่โรยรา เพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกา สืบไป เราอยากจะสรรเสริญพระองค์
เราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์และอยากจะขอบพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่เราจะวางใจในความรักไม่โรยรา เพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกา สืบไป เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ ใจ พระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่
เพราะพระองค์ทรงอยู่ที่ประชุมเรายืนขึ้นด้วยกันได้ไหมครับ
เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ ใจพระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทนเพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่
ให้เรายกเสียงของเราขึ้นด้วยกัน
เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหา
ไป ใช่แล้วข้าพระองค์มั่นใจในความรักของพระองค์ ข้าพระองค์มั่นใจ ในความรอดของพระเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณถึงความยิ่งใหญ่ให้เรามีกำลังที่จะเผชิญในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ข้าจะ อดทนเพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรง อยู่